วิดีโอ ตุ้นรับช่วงต่อ
เคสนี้ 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 ขับมาดีๆ กระจกไม่ขึ้นไม่ลง
ถ่ายติดประตู
เออ เพราะว่าสาเหตุ เพราะว่ามันมีสาเหตุ เพราะว่า มันถึงคราว
ถ่ายประตูด้วย
มันถึงคราวที่ว่า
ถ่ายแล้ว
มันต้องจำจากโลกไปแล้ว คือมันหักมาเนื่องจากการใช้งาน อย่างซีเนี่ยมันหักเลย มันแตก ค่อยไม่ได้หักดิ แต่มันหัก แต่ค่อยมาทำหักเนี่ย ค่อยๆ กด กดลงแล้วมันไม่ขึ้น เพราะนี่มันหัก เห็นไหม มันไม่เสีย บางคนบอกสวิตช์เสีย เสียยังไงดูดิ อันนี้กระจกลงอยู่นะ ลงวะ เอาลง <laughs> เอาลง เอาขึ้น อ๋อ ยังไม่หมดสวิตช์ อ่ะ ขึ้นหน่อยฮะ ขึ้นปึ๊บ อะไรอย่างเงี้ย มอเตอร์ไม่เสีย สวิตช์ไม่เสีย เอาลง นะ เนี่ย ไม่เสีย แต่ว่าอันนี้ก็ไม่เสีย แต่อันเนี้ย ไอตัวล็อกมันอะ ขาล็อกมันเนี่ย มันหัก มันอยู่นี่เนี่ย มันหัก รุ่นนี้ชอบเป็น Ford Ranger ชอบเป็น BT 50 เหมือนกัน หักบ่อยบ่อย ตัวเนี้ย ศูนย์เบิกศูนย์ก็เกือบหมื่น แต่วันเนี้ย ชั่วโมงเนี้ย เราไม่ต้องไปเปลี่ยน ขี้เกียจเข้าศูนย์ ขี้เกียจทะเลาะกับศูนย์ ขี้เกียจรออะไร เรารู้ว่าเนี่ยมันเสียปุ๊บ เนี่ย เราขึ้นใช่ไหม มีแก้ไขไม่ยาก เดี๋ยวผมจะหาหนังยางมาให้เส้นหนึ่ง ผูกไว้ให้ ขึ้นแล้วก็ดึง เอาลงก็ปะละ อะไรก็ดีดลงปึ้ง เอาขึ้นก็ดึง สุดยอด ประหยัด ไม่ต้องกลัวเราแก้ไขให้ได้ แต่รถผ่านแล้ว โอเค จบแล้ว เหลือลงโปรแกรม อันนี้นะ เดี๋ยวมารับพร้อมคันนี้ คันฮอนด้า ฮอนด้ายังไม่จบ เพราะว่าเฟืองมีปัญหานิดหน่อย เดี๋ยวจะการแก้ไขให้ ไม่ต้องกลัว ซ่อมทุกอย่างอะ ตั้งแต่สากกระเบือยันรบ ช่างโออะ เก่งชิบหาย เอ้ย เก่งจริงๆ ไม่ใช่เก่งชิบหาย เก่งจริงๆ ไอ้เตี้ยกาวช้างอะไรเตี้ย หยอดกาวช้างเลย เออ เราเนี่ย เราหยอดกาวช้างเราก็ใช้ได้ต่อ ถ้ามันไม่อยู่เราก็สร้างโครงขึ้นมาใหม่ ทำขึ้นใหม่ก็ได้ ไม่ยากเลยเนี่ย นี่ แค่เนี้ย เห็นปะ เรารู้ว่าตัวนี้มันหักใช่ไหมล่ะ ตัวนี้มันล็อกไอ้นี่ เนี่ย เรารู้ว่ามันล็อกกันเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้มันจะล็อกนี่ มันหัก เราทำไงให้มันล็อกอยู่ ไอ้ตัวมันหักเราก็ต่อ ถ้าต่อไม่อยู่แล้วสร้างขึ้นมาใหม่เลย เราสามารถยิง น้องผมทำจิวเวลรี่ มันสามารถหล่อขึ้นมาได้พลาสติก แต่ตอนนี้เอากาวตาช้างก่อน เอาบ้านๆ ก่อน
เอากาวแรดก่อนนะ กาวช้างไม่มี
ไม่ต้องกลัว ผมไม่คิดตังค์
กาวแรดนะ
ผมทำให้ฟรี ตาช้าง มึงดูไงเป็นแรดมึงไอ้แรดไอ้เตี้ย นะหัวแล้วไม่เปิดจุกให้อะไรฉันจะแทงยังไงอ่ะ
อีอ้วนนี่แต่บอกว่ามันเล็ก
เนี่ยเราก็ต้องเช็ดก่อนนะให้มันสะอาดเพราะว่ากาวช้างมันไม่ติดถ้าอยากให้ติดแน่นๆนะเราเอามะนาวบีบก่อนนะ มะนาวบีบก่อนเราค่อยหยดตาช้างมันจะติดได้มากๆเลย
ลอง
มันแพ้ทางกัน
เอาดี
เจ้านี่ก็มาฟังมาเล่นมุกดำเลยเนาะ
เอาดีๆไหม
เอาดีๆให้ใช้ ไอ้เด็กเอาทิชชู่มาทิชชู่มันจะแข็งมากๆเลย เอาทิชชู่มาแปะเสริมปีโครงกระดูกให้หย่อนกาวช้างเสร็จปุ๊บมะนาวบีบปี๊
เดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก
เอ้าคนเชื่อเขาก็แสดงคนไม่ค่อยดูไม่ค่อยตามไม่ค่อยสนใจคนเชื่อแสดงคนนั้นอ่ะ ไม่ค่อยตาม
เขาเออ
ไอ เอานี่ด้วยเอาครีมปากยาวๆให้ด้วย ให้กูใส่หน่อยจีเอ้ยกูเมียเห็นเว้ย มึงใช้สมองคิดเยอะเนี่ย
แม่อย่าง
เฮ้ยมันหักสองท่อนนี่หวะ โอ้ยมันรอยหักไปแล้วนี่ นั่นน่ะว่าแล้วตัวเนี่ยมันรอยหักมาแล้วเนี่ย
เบิ่งเด้อว่าช่างโอเฮ็ดหยังหักเด้
หักมาแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรหักแล้วหักหลังไม่เป็นไรให้โอทำให้ได้หมดอะ เอาไอ้เนี่ยครีมมาแล้วครีมหมออะ
ที่หมอ
แล้วบนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะนั่นแหละครีมอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไหนถูกไหม มา
ก็รถมันลงไปอย่างละกระจกอ่ะ
ฮะ
เวลาน่าจะยื่นของให้กันง่ายๆ
ไม่เอาทรมานมันสบายพูด นี่อันนี้อยู่อย่างงี้ปั๊บดิปั๊บเราเบื้องแนวโอ้ยบอแมนบอแมนเรากลับด้าน ปั๊บใช่ไหมอ่ะบอแมนกลับหัว ปั๊บบอแมนไม่ใช่ของมันแล้วเขาจะ อ๋อโอ้วางผิดดิ แมนแมนแมน ปั๊บเห็นไหม
เฮ็ดจั่งใด
เป๊ะเลยเห็นไหม
กาวบ่ได้หยอด
เขาเรียกว่าหยอดกาว
หลุดซะบ่
ไอ้เตี้ยกาวเปิดไม่ออก
คัตเตอร์ที่ไหนอ่ะดึงออกมา
ไม่มี
มันหยอดได้เลยปะ หนูว่ามันหยอดได้เลยนะลุยอ่ะ
ยังไม่เจาะเลย
มาตัดให้
เฮ้ยไม่เอาต่อเจาะเอาตัดไม่ได้ตัดรูใหญ่
แล้วอีกหลอดนึงอยู่ไหนล่ะ
อีกหลอดฉันเอาไปดมแล้ว
หลอดที่เปิดแล้วอยู่ไหน
อยู่ในห้องฉันไม่ได้เปิดฉันนี่เอา อุ้ยนั่นกลัวแล้วพีเตอร์กลัวโอ้ย
อุ้ยนั่น กระดาษทิชชู่
ไม่ต้องกลัวเรามีมะนาวบีบ นั่นเนี่ย เนี่ยมันกลัวมันถ้ามันแข็งแล้วก็ มะนาวบีบเอ้ยออกก่อนชุดดีนะ มับ นะ นี่ แน่นอน หยดไปสองแม่ ไม่จะไปติดสวิตช์ข้างในเหรอ เนี่ยจากนั้นเอาทิชชู่มา นี่มันแพ้ทางทิชชู่ นะ
เรียบร้อย
มันจะมีแพ้ความเค็มแต่มันแพ้เปรี้ยว ไม่เอาข้างในไม่สวยเอาข้างนอก
บงาม
ไม่งาม มันทำเป็นกระดูกเราไปดามเป็นกระดูก
ติดครีมแล้ว
นั่นน่ะเห็นไหมครีมยังติดเลย ถ้าไม่สวยไม่ชอบใจมะนาวบีบ เนี่ย เห็นบ่เนี่ยแล้วก็หยอด ปึ๊บแน่ แล้วคราวนี้ก็เดี๋ยวก็แข็ง
อย่างแข็ง
หำแข็ง <laughs> นี่เคล็ดลับถ้ากาวอย่างเดียวไม่อยู่หรอก มาหักเนี่ยเราต้องเสริมกระดูกให้ไป ทิชชู่พอโดนกาวตาช้างเข้าไปมันจะกลายเป็น
แล้วก็ไปตดเหนือ
ของแข็ง อีเตี้ยตัวเหรอ นี่ห้านี่มัน วันไหนไม่ได้แกล้งผัวมันใจจะขาดตัว
ไม่ได้ผัวคนเดียวนี่แล้วผู้อื่นน้ำหนัก
เนี่ยแล้วก็ต่างแตกน้อย เนี่ยแข็งเป๊ก แค่วยำบแหลกเสือรถ นี่เป๊ะ เป๊ะเป๊ะนี่ แต่งเอา เนี่ย เอาตรงนี้หน่อยนึง จึ๊บนี่เอาลงไปล่างปุ๊บโอ้โหควันขึ้นชุยๆเลยอย่างเงี้ยกาวร้อน อ่ะเก็บ
ลูกไปเก็บมองไหนเนาะ ดังนี่เด้อ
อืม
โอ้แมนยูจ่าสร้าง
นี่ นี่ปึ๊บ ว่าไม่สวิตช์แข่งเป๊กติดกันแล้ววะ ทดสอบ test แล้วทดสอบ เปิดจิ๊กแกอ๋อปึ๊บ จกลงล่าง จกขึ้นบน ดูตรงกลาง คราวเนี้ย เอาหายไปไหนวะ อันนี้เจอของจริงนะ อุ้ยกลับหัว นั่นเห็นไหม
เข้าไม่ได้
เตี้ยคัตเตอร์เตี้ย เตี้ยเตี้ยเตี้ยคัตเตอร์มาแทงเลยเร็ว
โอ้หาให้น้ำหาให้น้ำก็ได้หรอกเด้อ
คัตเตอร์เตี้ยเตี้ย เดี๋ยวรอแป๊บนึง อีเตี้ย เตี้ยเตี้ย
พี่เพลงคัตเตอร์
เร็วเร็วเร็วว้าวว้าวแลน
อยู่ตรงไหนล่ะ
อันปากแหลมไม่ใช่ละปากแหลมไม่ใช่ละเนี่ยตรงเนี้ยปากแหลมที่นอนฉันอะ ให้ไวให้ไววิ่งวิ่งเร็ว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 นานเร็วเข้า
เอาคัตเตอร์ ไปไว้ในที่นอนด้วย
เดี๋ยวต้องกันดูต้องไปก่อนเดี๋ยวก่อนตอบนะไม่ให้ปิดนะ
ปากแหลมเลยใช้นี้ก่อนได้ไหม
มันบอได้บอกก็จับจริงนะจับลงจับจริงนะเอว
ตักไปไหนเลย
อย่าไปตกใจมันทุกอย่างอยู่ไปเราสร้างได้
สั่งให้หน่อยตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง มันจะพอดีกว่า ไม่ถึง200จ่าย200ทอน50 ตังค์
เราเอา50 ตังค์ให้มันดิ
มันลดราคาให้แล้วนะเนี่ย
เราเอา50 ตังค์ให้มันดีมีตั้งหลายเหรียญ
นี่ ของพี่อ่ะ200อ่ะได้2 ตัวเลยด้วย
นั่นเลยสิ
จากราคาเกือบหมื่นครับไอโอทำเสียอีกแล้วครับ
เนื้อผ้ามันต่างกันไงปริมาณนะ
ทำเสียราคาแล้วครับ ซ่อมให้ฟรีครับ ใช้ได้คือเก่าครับมือเขาใหม่ครับ ใจถึงทำให้ฟรี
ถึงไหนว่าใจอ่ะ
ถึงกูนี่แหละ เพียง มันจะถามหาอีก
วนเป็น
เขาให้ไอเกียร์เขาให้เฮ็ดเกียร์นี่มาเฮ็ดกระจกรถ
แถมให้ไง
ของแถมเขาก็ทำเกียร์แล้วแถม
เพราะยังไงก็ต้องเสียอยู่แล้วเนี่ยดีที่เสียที่เราดีแล้วถ้าเสียที่อื่นแล้ว ที่ยากอีก
เขาก็โทรมาหาเราอีกแล้ว
คำลงกูยังไงก็จบไม่ขึ้นไม่ลงหมดละ
มาแล้ว อ้าวโกด
ลง ลง ลงโต้
เอาคือบ่อันนั้นเหรอ
ขึ้น
เอามันไม่มี
ออโต้มีแค่ครับ10 วิ เนี่ย นะหนึ่ง เดี๋ยวก่อนลงก่อนลง10 วิขึ้น10 วิ
ขึ้นแบบเราต้องงานแบบ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เอาขึ้น ปล่อยเท่าไหร่นะ ได้ความรู้เยอะได้ความรู้เยอะโอ้ยตามเฮ้ยโอ้ตามเฮ้ยแจกกระจายความรู้อะ จบไหมจบไหม จบนะ โอเครู้เรื่องไปประกอบ
เรียบร้อย